ดูสูตรการคิดนะครับ สูตรการคิดก็คือ ซึ่งสู่เป็นที่สองนะฮะสามก็คือด้วย ซึ่งสื่อด้วย ซึ่งสื่อด้วย ซึ่งสู่คือสองสองก็คือเป็ดน้ำเลขสองเป็ดน้ำซึ่งสู่ก็คือนำไป ซึ่งสู่สู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็คือเป็ดน้ำซึ่งสู่คือสองซึ่งสู่คือสอง ด้วยด้วยก็คือสามสามก็คือเป็นรูปเลขสามก็คือเหมือนก้นนะครับ ด้วยก้นนะครับ แก่สี่ แก่ใครนะครับสี่ก็คือเป็นรูปเรือใบนะครับ เอาเรือใบส่งของให้แก่ใครนะครับ เรือใบส่งของแก่ใครห้าจากก็คือเป็นรูป ตะขอนะครับ จากแขวนจากอะไรนะครับ แล้วก็ ของก็คือเป็นเจ้าของก็คือไม้กอล์ฟเป็นเจ้าของของใคร แล้วก็เจ็ดก็คือ เป็นบูมแมลงนะครับในไหนนะครับเฟี้ยงไปที่ไหนในไหนนะครับ ก็คือ ซึ่งสู่สองด้วยสามแก่สี่ จากห้า ของหกในเจ็ดนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ ซึ่งสื่อด้วยแก่จาก ของในซึ่งสื่อด้วยแก่จากของในซึ่งสื่ออันเดียวกันซึ่งสู่เบอร์สองด้วยสามแก่สี่ จากห้าของหกใน เจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตถาคตะ ตถาคตะธรรมะภาสติภาสติแปลว่ากล่าวกล่าวอะไรกล่าวธรรมะ แล้วก็กล่าวซึ่งธรรมประธาน ตถาคตะคือประธานกรรมก็คือธรรมะกิริยาภาสติภาสติกิริยาอยู่ท้าย วงกิริยาวงกบกิริยาไว้ หากรรมก่อนนะครับภาสติ แปลว่าอะไรกล่าวอะไรกล่าวธรรมะธรรมะเป็นกรรมก็เลยว่าซึ่งสู่ก็คือกรรมนะครับชโนชนาชนังชเนลงท้ายด้วยอังนะนังเนก็คือเป็นกรรมธรรมังธรรมังภาสติ กล่าวซึ่งธรรมนะครับใครกล่าวพระพุทธเจ้าตถาคตโต ก็คือปริโสปริสาโสสาโสสาสังเสปริโส ตถาคโตปถาคโตธัมมังภาสติ พระพุทธเจ้าย่อมกล่าว ทรงกล่าวซึ่งธรรมนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 มิตตะ มิตตะคามังอคัจฉันติ อคัจฉันติแปลว่ามา คามัง คามังมิตรมิตตะมิตรนะคามะหมู่บ้านคามะหมู่บ้าน คือศัพท์มาคามะนะครับ เราจะต้อง แปลงนะครับ คือวิธีแปลก็คืออาคัจฉติอาคัจฉันติอา คัจฉันติอาคัจฉันติแปลว่ามา ถ้าขันฉันติแปลว่าไปอาขันฉันติ เติมอาก็ไปแปลว่ามานะครับ อาขันฉันติแปลว่ามามาที่ไหนมาคามะหมู่บ้านมาหมู่บ้านเราก็หาคำเชื่อม มาสู่หมู่บ้าน ซึ่งสู่ซึ่งสู่มาซึ่งสู่หมู่บ้าน ก็เป็นโนนานังเนก็เป็นคามัง คามังอาคันชันติอาคันชันติอาคันติมามายังมาสู่หมู่บ้าน นะครับ มิตตะ มิตตะก็แปลว่าเพื่อนนะครับ มิตตะเพื่อนหรือมิตรก็ได้ ก็ ชะโนชนะชนะ ชนะนะก็เป็นบ้าน คามัง คามังก็เป็นหมู่บ้านก็ กุลังกุลานิ กุลังกุลานิไม่ครับตัวนี้จะเป็น ชะโนชนะชะนังชะ เน ตัวนี้เป็นคามังหรือคามานะครับ <coughs> เพื่อนมิตร หมู่บ้านนะครับชนะบ้านหลายบ้านหลายหลัง คามังหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านความหมายของเขาแปลว่าบ้านหลายหลังอยู่แล้วนะครับคามัง โอเค อาคันชติก็คือมา สู่หมู่บ้านหลายหลังนะครับมิตรมาสู่หมู่บ้านก็คือมิตตะแปลว่ามิตรนะครับมิตตะแปลว่ามิตร ต่อไปก็คือปริโสปริสาเป็นประธานประธานก็ ปริโสปริสาก็มิตโตนั่นเองมิตโตคามังอาคัจฉติ อาคัจฉติอาคัจฉติอาคัจฉติชติเอกพจน์อาคันฉันติคือผู้พจน์นะครับ ก็ลองดูปริโสปริสาโสสาถ้าโสก็คือโตก็คือเอกพจน์ เราก็ต้องอาคัจฉติอาคัจฉติเป็นเอกพจน์แต่อาคันฉันติเป็นผู้พจน์นะครับต่อไป <coughs> ข้อ3กุมาละพุทธ วันทติ ไหว้อยู่วันทติแปลว่าไหว้อยู่ วันทติไหว้ไหว้อยู่นะครับพุทธไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้ากุมารไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า พุทธะเป็นกรรมก็โสสาสังเสก็ลงที่สังก็พุทธังวันทติพุทธังวันทติใครไหว้ กุมารไหว้เป็นประธานเป็นประธานก็ปริโสปริสาปโสก็กุมาโลเป็นประธานเอกพจน์ กุมาลาประธานผู้พจน์นะครับ วันทติ นะวันทติเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือไหว้วันทติวันทะแปลว่าไหว้นะครับต่อไปข้อที่4กัสกะ เขต ตะเขตตะ กัสตินะฮะ ประธานกรรมกริยากัสติแปลว่าไถ กัสติแปลว่าไถไถนานะครับไถไถอะไรครับ เขตเขตตะเขตตะเขตตัสมิงก็ผิด นะครับเราก็ไปดูสูตรก็คือซึ่งสู่ด้วยแก่จากของใน ซึ่งสู่นะครับก็คือกัสติ ไถซึ่งไถสู่ ไถสู่นา ไถซึ่งไถสู่ ไถซึ่งนาไถสู่นา นะครับตัวนี้แปลว่าไถสู่นา ซึ่งสู่ไถ ไถซึ่งไถสู่ไถด้วยไถแก่ไถจากไถในนาไถของไถในนาไถในนาแต่เขาไม่ใช่ไถในนาแต่เขาใช้ไถสู่นานะครับข้อนี้ให้จำนะครับไถสู่นาก็ต้องเป็น กุลังกุลานิกุลังกุลานิให้เราเปรียบเสมือนไม่ใช่คน ไม่ใช่เพศชายหญิงก็คือเป็นสิ่งของก็เป็น เขตตะ เขตตะก็ต้องเป็นเขตตัง กุลัง กุลานิ กุลัง กุลานิ ก็เป็นเขตตัง เขตตานิก็เป็นพหูพจน์ เขตตัง เขตตานิ เขตตัง กัสสติ ก็คือไถนา ไถนานะครับ ใครไถฮะ ก็เป็นผู้ไถก็คือกะสกะ กะสกะก็ต้องเปลี่ยนเป็นประธาน ประธานก็ปริโส ปริสา ปริโสก็กัสสโก เขตตา เขตตัง กัสสโก เขตตัง กัสสติ นะครับ ข้อนี้ตอบแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อ 5 กุมารกะปาทะ กุกะกะละปะหะระติ นะครับ ตัวนี้ก็กุมารกะ กุกะกะละ สุนัขะ เด็กเตะสุนัขนะฮะ สุนัขะ สุนัขะ กุกะละ นะฮะ ปะหะระติ ปะหะระติ ปะหะระติเป็นเอกพจน์ แต่ถ้าปะหะรันติเป็นพหูพจน์นะครับ ปะหะรันติพหูพจน์ อันนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ ข้อ 5 เดี๋ยวเราไปขยายเพิ่ม ต่อไปข้อ โก นิสสาทติ โก นิสีทติ โก นิสีทติ โกแปลว่าใคร นิสี ใครนั่ง นิสีทติ ใครนั่ง ถ้าพุทธัง กิง พุทธัง กิงกโรตินะ กิงกโรติ ก็คือ กโรติ ก็แปลว่ากริยานะครับ กิง ไหว้อะไร กิโรติ กโรตินะครับ แปลว่าอะไรนะ กิง นิสาทติ พุทธัง นิสาทติ กิง แปลว่าทำไม ตัสมา พุทโธ นิสาทติ นะครับ why ว่าทำไม นิสาทติ นิสีทติ แปลว่านั่ง กโรติ แปลว่าทำอะไรหรือเปล่านะฮะ กโรติ ก็พุทธเจ้าทำอะไร พุทธัง กิง กโรติ โก นิสีทติ ก็คือใคร ข้อ 1 โก แปลว่าใคร ใครนั่งอยู่ พระพุทธเจ้าทำอะไรนะครับ กิง พุทธัง นิสีทติ พุทธเจ้านั่ง หรือ พุทธเจ้านั่งหรือ กิง พุทธนิสีทติ แต่ว่ากิงว่าทำไมก็ได้ กิง พุทโธ นิสีทติ ก็ได้นะครับ ต่อไปแบบฝึกหัด exercise กุมารกา ปาเทหิ กุปกุกะกุ กะกุลัง กะกุลัง ปะหะรันติ ปะหะระติ ปะหะรันติ เป็น verb เป็นกริยาวงกลมนะครับ ปะหะระติ ปะหะระติ เอกพจน์ ปะหะรันติ ปะหะระติ พหูพจน์นะครับ ต่อไปก็คือ กุกะลุกุลัง กุกะกุลัง กุกะกุลังนะครับ <coughs> เป็นเอกพจน์ กุกะกุเล เป็นพหูพจน์ อันนี้ก็คือเป็นกรรมใช่ไหมครับ กริยาคือปะหะระติ ปะหะรันตินะครับ แปลว่าอะไรครับ ปะหะรันติ อันนี้มาจากข้อ 5 ข้อ 5 เมื่อตะกี้นะครับ แปลว่า กุกะรติ เด็กเตะ เด็กเตะสุนัขด้วยเท้านะครับ ตัวนี้จะแปลว่าเด็กเตะสุนัขด้วยเท้า ข้อ 5 กุมารกะ กุมาระ กุมาระ ก็คือเด็ก เตะ ปหรติ แปลว่าเตะ กุกะลัง กุกะลัง สุนัข เป็นกรรมก็ ชโน ชนา ชนัง ชเน นัง เน นังเอกพจน์ เน พหูพจน์ ก็เป็นกุกะ กุลัง เตะสุนัข กุกะกะเล กุกะกะเล กุกะ กุกะกะเล ชโน ชนา ชนัง ชเน ชเน ก็กุกะกะเลนะครับ กุกะกะลัง กุกะกะลัง กุกะกะเลนะครับ อันนี้เป็นต้น ก็แปลว่าเตะสุนัข ปหา ปาเทหิ ปาเทนะ ปาเทหิ ปาเทนะ ก็ ชโน ชนา ชนัง ชเน ชเนนะ ชเนหิ ชเนนะ ชเนหิ ชเนนะ ชเนหิ ก็คือตัวที่ 3 ด้วย แปลว่าด้วยนะครับ ก็แปลว่า ปาเทนะ ด้วยเท้า เด็กเตะสุนัขด้วยเท้า ปาเทหิ ปาเทนะ แปลว่าด้วยเท้านะครับ ปาเทนะ ปาเทหินะครับ ต่อไปก็คือประธานกุมารโก กุมารโก ก็เป็นประธานกุมารกา ประธานพหูพจน์ ประธานพหูพจน์ กริยาพหูพจน์ กริยาพหูพจน์ก็เลยเป็นปหรันติ ถ้าเอกพจน์ปหรติ ถ้าพหูพจน์คือปหรันติ กุมารโกกับกุมารกาคู่กันนะครับ subject verb ต้อง agreement สอดคล้องกัน และกรรมก็คือกุกะกุลัง ก็ชโน ชนา ชนัง ชเน ก็ลงกุลัง เอกพจน์ แต่ถ้าชโน ชนา ชนัง ชเน ถ้าเป็นชเน ก็กุกะกุเล กุกะกุเล ก็เป็นพหูพจน์ไปนะครับ กรรมเป็นเอกพจน์ก็ได้ พหูพจน์ก็ได้ ปาเทหิ ปาเทหิ ก็ด้วยเท้านะครับ แปลว่าด้วยก็คือข้อ 3 ด้วยก็คือชเนนะ ชเนหิ ชเนหิ ก็ปาเทหิ ปาเทนะ ปาเทหิ ด้วยเท้านั่นเองนะครับ แปลว่าเด็กเตะสุนัขด้วยเท้านั่นเอง เด็กก็เด็กหลายคน กุมาระโก ก็คือเอกพจน์คนเดียว กุมารกา พหูพจน์ เด็กๆ หลายคน แปลว่าเด็กๆ หลายคน เด็กทั้งหลาย พวกเด็กก็ได้ กริยาคือเตะ แปลว่าเตะอยู่ เตะอยู่ สุนัข ซึ่งสุนัขนะครับ ต้องแปลว่าซึ่งสุนัขนั่นเอง หรือสู่สุนัข หรือซึ่งสุนัข ด้วยเท้า ด้วยเท้าหลายเท้านะครับ หลายเท้าก็คือ Pādehi pādena นะ pādena pādehi pādehi เป็นพหูพจน์นะครับ ด้วยเท้า ก็คือเด็กหลายคนก็เท้าหลายเท้าเหมือนกัน จบครับ ต่อไปดูแบบฝึกหัดนะครับ ข้อ 6 Ācariyasikkkhaka ācariyasikkkhaka ปัณณะ นะฮะ ปัณณะเป็นพหูพจน์ Dadāti dadāti แปลว่าให้ dadāti แปลว่าให้ ให้อะไรครับ อาจารย์ได้ให้ ให้ปัณณะ คือให้หนังสือ ให้หนังสือแก่ใคร แก่นักเรียน เราเดาความหมายก่อน อาจารย์ได้ให้ dadāti แปลว่าให้ อาจาริยะ อาจารย์ได้ให้ ให้อะไรฮะ ปัณณะ ปัณณะหนังสือ ให้หนังสือใคร แก่นักเรียนนะครับ มีกรรมสองตัว กรรมตรงกับกรรมรอง กรรมรองคือคน กรรมตรงคือสิ่งของนะครับ ต่อไปน่าจะเป็น ācariyo ให้หนังสือนะครับ ประธาน ก็เป็น ācariyo อาจาริยะเป็น ācariyo ก็เป็นประธาน ก็ puriso purisā ก็เป็น puriso ก็เอกพจน์ ācariyo ประธานเอกพจน์ ācariyo jano janā janaṃ นั่นเอง jano janā ก็เป็นประธานนะครับ สระโอ sikkhakaṃ pannāni pannāni dadāti dadāti แปลว่าให้ ให้ใครครับ ให้หนังสือ หนังสือเป็นกรรม ก็ jano kulaṃ kulāni kulaṃ kulāni ก็ให้หนังสือหลายเล่มก็เป็น kulāni ถ้าเล่มเดียวก็ kulaṃ ก็คือ pannānaṃ pannānaṃ แต่ถ้าเป็นหนังสือเล่ม pannāni kulaṃ kulāni นั่นเองนะครับ kulaṃ kulāni kulaṃ kulāni ก็คือประธานกับกรรมเหมือนกันนะครับ Dadāti pannāni dadāti sikkhakaṃ sikkhakaṃ ก็เป็น sikkhaka ก็ลูกศิษย์ ให้แก่ลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์เป็นคนก็ต้องไปดูที่ puriso ปุงลิงนะครับ Puriso purisā purisaṃ purise puriso purisā purisaṃ purise ในเมื่อมันเป็นกรรมให้แก่ลูกศิษย์ ก็เป็นกรรมอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะ ก็ให้แก่ลูกศิษย์ ให้แก่ลูกศิษย์ ให้แก่นักเรียนหรือลูกศิษย์นั่นเองนะครับ ให้แก่ก็ต้องดูวิภัตตินะครับ ก็เป็นซึ่งสู่เป็นกรรม ซึ่งสู่ด้วย ด้วยนายหิ แก่ แก่กับของคือ sanaṃ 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 puriso ตัวที่ 4 นะครับ กับตัวที่ 6 4 กับ 6 ก็คือ puriso purisā purisaṃ purise purisena purisehi purisassa puriso purisā ตัวที่ 1 purisā puriso purisā purisaṃ purise 2 purisena purisehi purisassa purisānaṃ purisassa purisānaṃ ก็เลยกลายเป็น ให้แก่ลูกศิษย์ สนัง สนังก็คือ ก็เป็นสิกขะกัง สิกขะกะกัง ถูกไหมครับ สนังก็เป็นขะกังนะครับ สรุปก็คือ อาจาริโยเป็นประธานนะครับ สนังก็คือเป็นสิกขะ สิกขะกัสสะ ปุณณานิ ททาติ ก็แปลว่า ททาติ แปลว่าให้ <coughs> อาจารย์ได้ให้ <coughs> ปุณณานิ หนังสือ กุลังกุลานิ แก่ใคร แก่นักเรียน ก็เลยกลายเป็นสิกขกัสสะ เอกพจน์ก็นะ แต่ถ้าเป็น ชนานัง ชนัสสะ ชนานัง ชนานังเป็นพหูพจน์ก็เป็นสิกขะ สิกขกานัง สิกขสะ สิกขกัสสะ กับสิกขกานัง สิกขกัสสะเป็นเอกพจน์ สิกขกานังเป็นพหูพจน์ ชโน ชนา ชนัง ชเน ชเนนะ ชเนหิ ชนัสสะ ชนายะ ชนัสสะ ชนายะ ชนานัง นานังเป็นพหูพจน์ ชนัสสะเป็นเอกพจน์ ชนัสสะ ชนายะ ชนัตถัง ชนานัง นะครับ นี่เป็นเบอร์ 4 นะครับ ก็แปลว่าแก่ กับของ ชนัสสะกับชนานัง แปลว่าแก่กับแปลว่าของ 4 กับ 6 นะครับ อาจาริโย สิกขะ สิกขกัส สิกขกะนัง สิกขกะนัง สิกขกะ สิกขกานัง สิกขกานัง ชนานังนะ สิกขกานัง ปัณณาหิ ททาติ ปัณณาหิ ททาติ นะครับ ตัวนี้ข้อ 6 จบแล้วนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ